สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับผมในเกม Blox Fruits นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับ ก็ อ่าที่เห็นเวลสามสี่เนี่ยก็คือ คือว่าผมอ่ะเออไปอัดอัดในมือถือเนาะแล้วทีนี้พอเอามาใช้จริงๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้ แล้วคือ พอจะใช้จริงๆเนี่ยคือแบบ ผมอัดไปนานแล้วอะอัดไปแบบหลายชั่วโมงแล้วอะเรารู้สึกว่า ถ้าต้องมาเล่นใหม่อ่ะผมก็ต้องสร้าง ไอ ดี ใหม่ถูกไหมแล้วก็ ต้องมาเล่นใหม่อย่างเงี้ยมันก็แบบนานเนาะ เอ่อ <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่าแล้วกันว่าความเป็นมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะถึงเรามาเวลสามสี่ได้นะครับ เออเริ่มแรกเนี่ยผมไปเกิดบนเกาะงูๆเนาะ พอเกิดบนเกาะงูๆเสร็จแล้วเนี่ยเออมันก็แบบเออผมก็แอบไปฟาร์มไอ้ตัวเวลห้า ถ้าใครเคยเล่นเนี่ยมันจะมีตัวเวลห้าเนาะ อ่าผมฟาร์มจนจนแบบเวลประมาณเอ่อ ประมาณ สามหรือสี่เลเวลเนี่ยแหละคือผมผมก็จำไม่ค่อยได้นะแล้วผมก็ไปซื้อเป็นคาตานะมาใส่นะครับแล้วก็ไปฆ่ามันใหม่นะครับ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาเวลจนเวลสิบห้า พอเวลสิบห้าเนี่ยผมก็ได้ไป หวดกับลิงครับ ลิงที่เกาะเอ่อเป็นเกาะเกาะที่มันเป็นป่าครับ อ่าพอพอไปเกาะที่มันเป็นป่าเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อก็ไปหวดกับลิงแหละอ่าไปหวดจนเวลประมาณยี่สิบเจ็ดผมก็ไปหวดกับกอริลลาแหละ นะพอหวดกับกอริลลาแล้วประมาณเวลสามสิบอันนั้นหวดกับกอริลลาไม่นานแป๊บเดียวก็เวลสามสิบแล้ว นะพอผมหวดกับ กอริลลาเสร็จผมก็ไปหวดกับไอไอ กอริลลาคิงอะครับอ่าพอหวดกับกอริลลาคิงเสร็จแล้วเนี่ยคือแบบโอ้โหกอริลลาคิงมันมันหวดนานมากนะกว่าจะตายอะครับ เออพอพอฆ่ามันเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เนี่ย ก็ได้มาเกาะนี้เลยก็คือเกาะบาร์กี้นะครับแล้วก็ได้มันนัวกับ pirate นะ ก็ประมาณนี้นะครับอ้าวผมจะบอกก่อนว่าไอ้ผลปีศาจที่ผมได้มาเนี่ยคือตอนแรกอะผมก็พยายามฟาร์มตังเพื่อที่จะไปซื้อแต่แบบ มัน มันพอผมพอผมไปเรื่อยๆมันก็ราคาขึ้นเรื่อยๆมันก็ไม่มีตังค์ใช่ปะเออแต่แบบได้คนใจดีนะได้คนใจดีเขาสุ่มมาได้ก็เอามาให้ผมผมก็ไม่รู้นะว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่า ก็ไม่น่าจะดีถ้ามันดีเขาก็คงใช้แล้วถูกปะ <laughs> อ่าโอเคก็ตอนนี้นะผมก็มาหวดไอ้เนี่ยเจ้า pirate นะครับ นะแล้วก็ได้ซื้อเป็น dual คาตานะนะครับก็เป็นดาบคู่เนาะ ตอนนี้เวลสามสี่แล้วนะครับ ก็ผมก็มาฟาร์มตรงนี้แหละนะมาฟาร์มไปเรื่อยๆเลยหลังจากที่ผมอ่ะฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ป่ะผมก็พยายามที่จะไปหา ไปหาไอ้เนี่ยอ่าที่เขาขายเนี่ยครับที่เขาขายเป็น เป็นฮาคิอะครับ อ่า แต่ผมผมก็หาไม่ค่อยเจอนะ มันเนี่ยผมก็วนอยู่อย่างเงี้ยในทะเลอะครับ วนอยู่นานมาก จากนั้นเนี่ยผมก็เจอครับ นี่เป็นไลรี่นะครับผม ผมเจอแล้วนะที่เขาขายเป็นฮาคินะครับผม ก็สิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าผมลีลานะไม่ยอมรีบซื้อนะครับผม เนี่ยดูดิ มัวแต่ดูนู่นดูนี่นะครับ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เลยเกิดขึ้น เออ เขามาฆ่าผม คือผมอุตส่าห์แบบ ดันด้นมาตั้งนานนะครับ เขาก็มาฆ่าผม ผมก็เลยหมดกำลังใจที่จะฟาร์ม ไอ้ที่จะไปซื้อฮาคินะ ผมก็เลยโอเค มาฟาร์มต่อนะครับผม ซึ่ง มันก็ ฟาร์มเก็บตังค์ไปก่อนเนาะ แล้วค่อยไปซื้อใหม่ หลังจากที่ผมฟาร์มมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะ ผมก็รู้สึกว่าโอเค ผมเนี่ยจะต้องเอาให้มันได้นะครับ ฮาคิ ผมก็เลยออกเดินเรือเพื่อที่จะไปเอามันนะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วเลลี่นะครับ ในที่สุดผมก็ มาซื้อจนได้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยโชคดีหน่อยที่ไม่มีคนอยู่แถวนี้นะครับ ไม่มีใครมาฆ่าผมได้นะครับ แต่ว่าปัญหาต่อมาก็คือ ผมไม่รู้นะว่าไอ้ฮาคิเนี่ยมันใช้ยังไง นะแบบ ผมไม่เคยเล่น เอาจริงๆ Roblox ผมไม่เคยเล่นเลย แล้วยิ่งมาอันเนี้ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันทำยังไงนะ แต่ดีหน่อยนะครับที่ผมเนี่ยเอ่อเข้าไปดู YouTube ได้นะครับผม ก็เลยเออรู้วิธีนะครับว่า มันเนี่ยทำอย่างนี้นะครับผม กดตัว J อ่า เนี่ยครับ เป็นฮาคิสุดเท่สุดหล่อ ก็พอได้ฮาคิมาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาฟาร์มต่อ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า มันเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงบ้างอะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไร พอพอผมเวลประมาณ สี่สิบสอง เนี่ย ผมก็ได้มาหวดนะครับ ตัวนี้นะครับผม พอผมคาดเนี่ย ผมมาฟาร์มกับตัวเนี้ย ผมได้รู้นะครับ วิธีการดึงมอนนะครับ นะครับ การดึงเนี่ย ดึงให้มัน มาหลาย ๆ ตัวนะ แล้วก็ใช้ skill นะครับ ทีเดียวเลย ผมผมโง่มาตั้งนานนะ ที่แบบไปตีทีละตัวนะครับผมทั้งที่แบบ อ่า แบบเนี่ย เราดึงมาแล้วเราก็ค่อยตีทีเดียวได้นะครับผม ก็อันเนี้ยมันทำให้ผมเนี่ย ฟาร์มไวขึ้นเยอะเลยนะครับ นะจากนั้นเนี่ยผมเวลห้าห้าแล้วนะครับ ผมก็ได้มารับ quest นะครับ เพื่อที่จะไปกำจัดบาร์กี้นะครับ บาร์กี้น่าจะเป็นบอสของ นะเกาะนี้นะครับผม อ่าเจ้าบาร์กี้มาให้ฆ่าซะดีๆ นะครับ ก็เราจะมาฆ่าบาร์กี้กันนะครับ ผมว่าผมต้องฆ่าได้แน่นอน เออ หกสิบตีทีละหกสิบครับ ผมจะเอาเขาได้ไหมเนี่ย หลังจากที่ผมได้พยายามมานานมากนะครับ พยายามที่จะฆ่าบาร์กี้นะ ผมก็ฆ่าได้สำเร็จครับ เห็นไหมคุณผู้ชม นะครับ ผมสามารถฆ่าบาร์กี้ได้นะครับ ก็ level up ขึ้นมา เวลหนึ่ง <laughs> น้อยน้อยน้อยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะหลังจากฆ่าบากี้ได้เนี่ยผมก็มาฟาร์มต่อนะครับเพื่อที่จะเวลหกสิบแล้วผมก็จะไปเกาะใหม่นะครับผมเนี่ยดันไปทะลึ่งนะเอาผลปีศาจใหม่มานะครับผมก็เป็นผลปีศาจสปินนะครับผมซึ่งผมเนี่ยชอบชอบผลปีศาจเนี้ยตรง skill นะครับผม skill ของผลปีศาจเนี้ยแบบมันฟินมากเลยครับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม อ่าฟินมากพอเลเวล ของผลปีศาจเนี่ยประมาณยี่สิบห้านะครับผมก็มี skill บินนะครับซึ่งทำให้ผมเนี่ยสามารถบินบนท้องฟ้าได้นะครับคุณ นะเห็นไหมเนี่ยผมบินได้อย่างเท่เลยจากนั้นเนี่ยผมก็ฟาร์มจนเลเวลหกสิบนะครับพอเลเวลหกสิบเนี่ยผมก็ได้ไปเกาะใหม่นะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะบินไปนะครับ ไม่ต้องขับเรือแล้วพอมาเกาะใหม่ได้เนี่ยนะครับผมก็มาห้าวเลยนะครับห้าวกับนี่ครับจะเป็น monster ที่เราต้องกำจัดนะครับผมซึ่งมันโดน skill ของผมไปเนี่ยแบบฟันโชงเชงเชงเนี่ยโอ้โห รับรองฟินมากแน่ แล้วความซวยของผมก็มาครับ ผมเนี่ยว่างมากนะครับว่างจนที่แบบว่า เดินเล่นนะครับเดินเล่นรอบเกาะนะครับผมแล้วผมไปเจอผลปีศาจ diamond ผมก็ไม่รู้เนาะว่ามันทำอะไรได้นะครับผม ด้วยความที่ผมเนี่ยซนมากๆนะผมก็ได้ทำการกินมัน อ่าตัวผมเนี่ยได้ กินผลปีศาจ diamond มาแล้วนะแล้วผมเนี่ยเป็นไงครับ ทั้งตัวเนี่ยผมเป็น diamond นะครับผมแบบโอ้โหเป็นเพชรนะครับผม นะแต่ผมเนี่ย ไม่ค่อยโดนใจ skill โจมตีของเขาเลยครับ นี่ครับดูครับ ผมเนี่ยจะลากมอนนะแล้วก็จะลองใช้ skill ดูนะครับผม อ่าลองใช้ skill ดู เดี๋ยวลองลากก่อน skill มัน ไม่โอเคเลยผมรู้สึกเซ็งกับ skill มันมากนะครับผมผมชอบผลสปินมากกว่านะผลสปินเดี๋ยวมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมฟินมากกว่าครับอันนี้ไม่ทำให้ผมฟินเลยนะแบบต่อยทีเดียวคือจบเลย นะครับมันทำให้ผมเซ็งมากนะเซ็งจนที่แบบว่าผมไม่มีอารมณ์เล่นนะครับ ผมไม่มีอารมณ์เล่นจริงๆนะจนแบบว่าโอเคผมผมพักเลยผม ไปนอนเล่นกับแมวดีกว่านะครับเนี่ยคุณเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะผมนอนเล่นกับแมวจริงๆนะครับนะการที่การที่แบบไปเล่นกับแมวมาเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า อ่าฮิวฮิวตัวเองขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เลยแบบอืม มาลองอีกทีนึงนะครับลองแบบปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ลองแบบ เออลองลองกระโดดแล้วก็ใช้ skill ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดีขึ้นนะครับผม นะผมก็ได้ลองทดลองนะกับกับตรงที่มันไม่ใช่ monster นะครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็ไปลองกับ monster แต่พอไปลองแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีอะครับ จนผมก็แบบไม่มีอารมณ์เล่นจริงๆนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคผมผมพักก่อน นะผมผมพักพักไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเล่นอีกวันหนึ่ง น่าจะโอเคกว่านี้นะผมจะได้แบบ ไปสุ่มผลผลปีศาจด้วยอะครับอ่ามันจะได้รู้สึกดีกว่านี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ ไปยืนร้องไห้นะ แล้วผมก็ พอแล้ว <laughs> นะครับ ผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน part สองดีกว่าครับผม ก็นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน part สองนะครับผม บ๊ายบาย